สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกป้าส้มก็สับ จะมาทำลาบคั่วให้เพื่อนๆดูนะคะ ลาบเหนือนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ต้องกินให้สุกก่อนนะคะ ในการทำลาบเนี่ย คนเหนือเขาจะลาบหมูให้ละเอียดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสับใบผักผักแพรวนะคะ ผักแพรวเนี่ย สับใส่ด้วยกันกับเนื้อนะคะ แล้วก็ ก็จะตักเลือดใส่นะคะ ให้มันสีเข้มข้นนะคะ ในการทำลาบนะ ไม่รู้ว่าทางอีสานเขาลาบแบบไหนเนาะ นี่คือลาบแบบทางเหนือนะคะ เราก็จะตัก ตักเลือดใส่อย่างนี้นะคะ เออหกหกหก เสร็จเราก็จะสับ เราก็จะสับรวมกันอย่างนี้ให้ให้ให้สีสีเนื้อหมู เพราะเนื้อหมูมันจะขาวใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปปรุงเราก็จะสับก่อนนะคะ แต่เราไม่ได้ทานดิบนะคะเพื่อนๆ บอกไว้ก่อนนะ เราไม่ได้ทานดิบค่ะ แต่ว่าในการที่จะไปทำลาบคั่วเราก็ต้องทำแต่แต่คนตอนที่มันยังไม่มีโรควิบวับนี่คนเขาก็ทำลาบดิบกินได้นะคะ เขาก็จะสับแบบนี้ค่ะ สับใส่ใบผักไผ่ผักแพรว ใส่เลือดก่อนที่เราจะไปปรุงเป็นลาบนะคะ อันนี้คือน้ำพริกใส่พริกลาบนะคะ มีพริกป่นนะคะ พริกป่นเราคั่วไว้ตั้งแต่ตอนเราทำนี่ แต่นี่คือเครื่องเทศป้าส้มจะทำพริกลาบใหม่พอดีพริกลาบเก่ามันเริ่มไม่หอมแล้ว อยากทำให้มันหอมๆนะคะ เราจะมีหน่วยบะแลบนะคะ เราคั่วแล้วนะคะ เป็นบะแลบนี่ก็คือเป็นมันเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่ง มันจะมีเฉพาะที่จังหวัดพะเยานะ เชียงใหม่ก็ไม่มีนะคะ มะแขวนมะแขวนนะคะ แล้วก็เม็ดผักชีเราคั่วให้หอมนะคะ เราก็จะโขลก โขลกเสร็จแล้วเราจะใส่พริกป่นลงไปนะคะ ใส่พริกป่นนะคะ แต่เราจะโขลกเครื่องเทศก่อน ตอนนี้ก็ตำเครื่องเทศหอมแล้วนะคะ เราก็ทีนี้ในพริกลาบเหนือเราก็จะเพิ่มด้วยข่านะคะ ข่ากระเทียมนะคะตำใส่ในเครื่องเทศแล้วก็พริกป่นสองช้อนนะคะ เราจะมาตำโขลกอีกทีนะคะ นี่คือน้ำพริกแกงลาบคั่วนะคะ ช้อนหนึ่งดีกว่าป้าว่า เพราะว่าจีนเอานะ นี่คือการทำพริกลาบเหนือนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตำตำทุกอย่างนี้รวมกันนะคะ ใส่เกลือช้อนหนึ่งนะคะ ในพริกลาบเราใส่เกลือช้อนหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้พริกลาบเราตำใส่ข่านะคะ ลาบเหนือเขาต้องใส่เครื่องเทศเยอะๆนะคะ ใส่ข่าใส่หอมกระเทียมนะคะ ใส่เกลือใส่ผงฟรุ้งฟริ้งลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะในนี้ ในในพริกแกงเอ้ยในพริกลาบเนี่ยพริกลาบเหนือนะคะ ทีนี้เราค่อยไปปรุงลาบแล้วค่อยเราแล้วเราค่อยไปคั่วเราก็เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ
ตอนนี้
อันนี้ก็คือลาบนะคะ หมู เราจะทำเยอะๆแล้วแล้วเราเราจะทำอ่าแล้วเราจะคั่วเวลาจะกินเรา ขออภัยนะคะยัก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  เวลาจะจะกินเราจะคั่วอีกทีนะคะ แต่เราจะลาบตอนดิบนะคะลาบทุกอย่างเลย ใส่หนาวต้มลงไปด้วยนะคะอร่อยค่ะ ลาบหมูนะคะ มีต้นหอมผักชีนะคะแล้วก็มี ใบมะกรูดนะคะ ผักสะระแหน่นะคะผักแพรวหั่น ใส่ทีหลังค่ะ ตอนนี้โอ๊ยตกใจ วันนี้เครื่องในเยอะ เนื้อไม่ค่อยเยอะเครื่องในเยอะ เวลาคั่วมันจะได้มี texture โอเคเดี๋ยวขออนุญาต ใส่มะใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วนะคะ จับอันนี้ให้ป้าหน่อย ใช่ ใส่หอมแดงลงไปนะคะ แต่ว่าไอ้ผักชีนี่ไว้ไว้โรยตอนที่เราคั่วเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจะใส่ลงไปตอนตอนดิบค่ะ ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนเราคั่วนะคะ เนี่ยขอแนะนำให้เพื่อนๆช่วงนี้อย่าทานดิบนะคะสุกไว้ก่อนปลอดภัยค่ะทีนี้มาต่อนะคะเพื่อนๆอันนี้เราใช้น้ำมันที่เราเจียวกระเทียมนะคะ เราจะคั่วแล้วก็ตักลาบลงไปเลยนะคะเราจะคั่วแค่พอกินค่ะ สักสองปากนะ ที่เหลือเราใส่ตู้เย็นไว้ได้นะอีกอีกอีกปากหนึ่งค่ะ โอเค คั่วเลยจ้า เพื่อความปลอดภัยนะเพื่อนๆไม่ไม่สมควร กินลาบดิบนะคะเราต้องคั่วให้สุกก่อนนะคะ พอดีเครื่องในมันเยอะกว่าเนื้อมันก็เลย ประมาณนี้นะคะ คั่วมาได้สักพักแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะเติมน้ำปลาไปค่ะ พอ ผงปรุงรสนิดหนึ่งผงปรุงรสหนึ่ง เราจะมาปรุงทีหลังนะคะ โอเคทีนี้เราก็ผัดต่อแห้งได้ที่แล้วนะคะลาบคั่วเราเสร็จแล้วเราก็จะเอาต้นหอมผักชีโรยนะคะปิดแก๊สแล้วก็เอาน้ำหอมสักครึ่งเดียวนิดเดียวเออ ใช่เราก็จะโรยอย่างนี้นะคะ เออกระเทียมเจียวทีหลังตอนเราเสิร์ฟอันนี้เราคลุกก่อน เดี๋ยวไปดูตอนจัดจานนะคะเพื่อนๆ จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆลาบคั่วหมูนะคะ จะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็เราจะมีผักพื้นผักกับลาบก็มีนี่นะคะมี เพกานะคะหรือว่าบะลิ้นไม้นะคะแตงกวา แล้วก็ สะเดามันนะคะสะเดาหวานนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ มาค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะลาบคั่วเหนือนะคะ อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ